องค์พญาสังขบุรีศรีนครอัจจะ เมืองสังฆะเดิมเรียกว่าบ้านโคกอัจจะหรือบ้านดงยาง พุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง ในราชรัชกาลพระเจ้าเอกทัตกรุงศรีอยุธยา พระยาช้างเผือกได้แตกโลงจากเมืองหลวงไปอยู่ในป่าดง แขวงเมืองพิมาย เชียงคะหัวหน้าหมู่บ้านโคกอัจจะ พร้อมหัวหน้าหมู่บ้านคนอื่น ได้อาสาไปติดตามช้างเผือกกลับมาได้ จึงทรงกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเชียงคะเป็นพระยาเป็นพระสังฆบุรีศรีนครอัจจะ และยกฐานะบ้านโคกอัจจะเป็นเมืองสังฆะให้ปกครองตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เมืองสังฆะได้มีโอกาสสร้างผลผลงานได้รับพระราชทานความชอบหลายครั้ง อาทิเมื่อคราวตีนครจำปาสักและเวียงจันทร์ได้ พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงโปรดเกล้าให้เลื่อนเจ้าเมืองทั้งสามขึ้นเป็นตำแหน่งพระยา พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ยกฐานะเมืองทั้งสามขึ้นตรงต่อกรุงเทพ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มณฑลอีสานแบ่งออกเป็นสี่บริเวณ สำหรับบริเวณสุรินทร์มีเมืองในบังคับบัญชาสองเมืองคือเมืองสุรินทร์และเมืองสังฆะ โดยเมืองสังฆะแบ่งเป็นสามอำเภอคืออำเภอสังขะ อำเภอศรีขอรภูมิ และอำเภอจงกัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า มณฑลอีสานถูกแบ่งเป็นมณฑลอุบลราชธานี และมณฑลร้อยเอ็ด มณฑลอุบลราชธานีมีเมืองในสังกัดสามเมือง คือเมืองอุบลราชธานี เมืองขุขันธ์ และเมืองสุรินทร์ ส่วนเมืองสังขะถูกยุบเหลืออำเภอสังขะ และย้ายที่ตั้งอำเภอไปตั้งที่บ้านขวาวขึ้นจังหวัดสุรินทร์มาจนถึงทุกวันนี้ เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของพระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ องค์ปฐมเจ้าเมืองอำเภอสังขะจึงได้ร่วมกับส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าคหบดี ประชาชนทุกภาคส่วน ได้จัดพิธีบวงสรวงสักการะองค์พญาสังขบุรีศรีนครอัจจะขึ้นในวันนี้ พระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะได้ปกปักรักษาและบันดาลให้ลูกหลานชาวสังฆะได้มั่งคั่งบริบูรณ์ อุดมด้วยข้าวปลาอาหาร ปลอดภัยจากอุบัติภัยทุกเพศทุกวัยทั้งหลายทั้งปวง จนชั่วกันเทอญ